ได้ได้ ได้ได้ เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
โอ้ยหัวใจจะวายเว้ย260โอ้ตอนพ่อดู3 บาท
สวัสดีครับที่เอนจอยครับผม
Check this out.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ พาอากงไปดูหนัง พาปู่ไปดูหนังกันดีกว่าเดี๋ยวไปดูป้าทำอะไรอยู่ดิ นี่อันนี้ห้องเล่นเกม
อะไรอ่ะ
ฮะถ่ายคลิปป้าไม่ยอมเล่นถ่ายคลิปเลย เนี่ยป้าไม่ยอมถ่ายคลิปเลย
จริงอ่ะ
ป้าเล่นแต่เกมไม่
บ้าก็วันนี้เรานัดไปดูหนังกันไง
ใช่พาอากงไปด้วย
ฮะ
พอากงไปด้วย
ไหนอาป้าถือให้มา
พอากงไปด้วย
จะพาอากงไปด้วยเหรอ
ใช่ก็ไปดูหนัง
บ้ากงเขาไม่ได้ดูมากี่ปีแล้วเนี่ย
พาไปดูหนัง
ฮะ
พาดูหนัง
เหรอไปถามเขายัง เดินไปถามดิเขาไปป่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
หายเก่ง
ฮะ
ออกกำลังกายได้เก่ง
เก่ง นี่ ไอ้กล้องเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปดูหนัง
โอ้จริงเหรอไม่ได้ดู เป็น30 ปีแล้ว
เดี๋ยวไป อาบน้ำกูไปอาบน้ำ
ไปดูที่ไหน
ฟิวเจอร์
เหรอโอเคโอเค
โอเคครับไปเดินทาง วันนี้มี อากง นะ มีอากงไปดูด้วย โอเคนะครับรถก่อนนะครับ โอเคครับถึงแล้วจอดรถ พร้อมมาแล้ว
จัด ไป
เดี๋ยวนี้พา กง ไปดูหนัง กงบอกไม่ได้ดูมากี่ปีแล้วพ่อไม่ได้ดูมากี่ปี
ไม่ได้ดู 30-40 ปีแล้วครับ
โอ้ 30-40 ปี ตายแล้วโอเคเดี๋ยวก่อนไปดูหนังเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าไป โอเคตอนนี้ ดูหนังที่ไหน ดูหนังที่เมเจอร์แต่ว่าเดี๋ยวเดินมาหาอะไรกินกันที่ฟิลกันก่อนครับผม พาคุณพ่อมาด้วยแล้วก็พาเจ้าแก๊ป
สองลูกเลย2-1แล้ว
อะไรคือการที่ชวนอากงมานั่งเล่นเกม
ไอ้ที่สี่ว้ายชนะ
ได้หก
ชนะ
โอเค อ๋อ ต้องเบาๆ ไหน นี่ตรงนี้หัวเนาะ กว้างกว้าง ว่าย โอ้โหเล่นของ ได้ได้ ได้ได้
นี่ได้ด้วย
โอ้ถ่ายโซ่ถ่ายโซ่หน่อยนี่ดิ ถ่ายแล้วได้แล้วมองกล้อง ใช่ป่ะโหแล้วมันขึ้นเองอย่างนี้เหรอ
จับเป็นจับเป็นจับเป็น
ยกมือว่า
ไงมันคู่กันก็นั่งเหมือนกัน นั่งวิวอะ
ก็ต้องนั่งเหมือนกันเรื่องเดียวกัน
เรื่องวิวอะ
ก็ไป
ใช่เลยค่ะ
โอ้โหแล้ว
ขยับแว่นลงมาด้านหน้าเลยค่ะ
เจ้าตรงกลางเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไอ้เจ้าแก๊ปตัวแสบพาอากงมาเล่นอะไรของมันเนี่ย แสบจริงๆ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เออ เออ เออ
เป็นไงบ้าง
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
เขียวเลย
โอ้ยหัวใจจะวายเว้ยไม่ไหวคนแก่เล่นไม่ได้
แก๊ปเอาอากงมาเล่นเหรอ
โอ้ยมันลงโอ้ย
เป็นไงบ้างวะ
โอ้ย
ฮะ
ถ้าเรื่องผีอะกูไม่ไหวแน่นอนปะ
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างเล่น
โอ้มันวูบดิ เอ้ยโรคหัวใจด้วยแล้วตายเลยไม่ได้อย่างเงี้ย
กินร้านนี้ไหม
นี่กินร้านนี้
ร้านนี้ ชื่อร้านว่า
โอเคครับตอนนี้ก็ถึงร้านแล้วไอดินกลิ่นโคกใช่ไหม ใช่นี่มากินข้าวกันก่อน เดี๋ยวมาดูว่าจะกินอะไรดี เป็นไงบ้างพ่ออร่อยไหม
อืม ใช้ได้ใช้ได้หน่อย
กด
ฮะ
ดู
โอเคครับผมตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วครับพ่อ
ขึ้นนะครับ
อร่อยมากครับก็ฝากไว้ด้วยร้านไอดินกลิ่นโคกนะครับอร่อยจริงๆอันนี้ฟิวเจอร์พาร์คชั้นล่างนะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ร้านเขาดีจริงๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าโรงหนังครั้งแรกในรอบ40 ปี ของคุณพ่อนะครับไป
เอาอะไร
เอามะนาว
เอามะนาวโอเคมีช็อกโกแลตเพิ่มมาอีกด้วยเอาไปเลยนี่
อุ้ย
เอาโอเคอ้ำ ค่าตั๋วเท่าไหร่เนี่ยเข้าดูในโรงอะ
240 260
260โหตอนพ่อดู3 บาท
โอ้ดูเรื่องภาษาบาท
เออโอ้260
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่
แล้วได้เวลาดูหนังแล้ว
เข้าโรงหนังแล้วเดี๋ยวยังไงก็ต้อง ขอเก็บไปก่อนนะครับเดี๋ยวดูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถามคุณพ่ออีกทีว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ไม่ได้ดูมา 30-40 ปี โอเค โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ดูจบไปแล้วเป็นไงบ้างครับพ่อ
ใช้ได้สนุกมันดีครับผม
โอ้โห หลังจากที่ไม่ได้เข้ามา30-40 ปี
40 ปี
เป็นไงบ้างเข้าโรงหนังเรื่องตอนนี้
<laughs> สนุกครับสนุกสนุก
อ๋อเหมือนสมัยก่อนไหมพ่อ
ไม่เหมือนคนละอย่างกัน
คนละอย่างกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคนะครับผมแล้วก็วันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วพาอากงใช่ไหม พาอากงมาดูหนังนะพามาหลายอย่างเลย เนาะ
อ๋อกินมื้อเที่ยงด้วย
โอเคครับผมและครั้งหน้านะครับ GG Enjoy จะทำอะไรนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครั้งนี้ก็บ๊ายบายลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
มา <laughs>
Check this out.